ไต่เท้าไต่เท้าเย่ใจเย็นก่อนนะขอรับ ห้องครัวมันทั้งสกปรกและวุ่นวาย อย่าเข้าไปดูเลยนะขอรับ เดี๋ยวข้าจะสั่งให้คนลากเสบียงออกมาให้ก็ได้นะขอรับ ท่านประมุขหยางทำตัวเกินไปแล้ว ดูยังไงห้องครัวของเจ้าก็ไม่ได้สกปรกวุ่นวายเลยสักนิดนี่นา นี่ พ่อครัว ปกติสกุลหยางเขากินเนื้อแบบนี้ทุกวันอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว เปล่า ไม่ใช่หรอก โอ้ รอดตัวไป ถ้าหากว่ากินเนื้อทุกวันนายท่านของเราก็จะเบื่อเหมือนกันนะพวกเราจะต้องทำอาหารเบาๆเป็นผักเป็นผักต้มพวกนี้เหมือนกันด้วย โอ้ อย่างนั้นเองเหรอ ข้าคิดว่าข้าจะรอดแล้วซะอีก และวันหนึ่งเอาเนื้อมาชำแหละเยอะถึงขนาดนี้ นี่พวกเจ้ากินกันหมดอย่างนั้นเหรอ หมดสิ จำนวนเพียงแค่นี้มันจะมากมายอะไรกันล่ะ โน่นโน่นโน่นทางโน้นยังมีเหล้ากับเนื้อเก็บไว้อีกตั้งมากมาย สกุลหยางของเรานั้นเป็นสกุลใหญ่ สมควรที่จะกินสมกับตระกูลใหญ่หน่อยสิ หมดกัน หมดกัน น้อย ไอ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยโอ้ย หุบปากของเจ้าไปซะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เจ้าจะพูด แล้วถ้าอย่างนั้น ไอ้พวกเนื้อส่วนที่เหลือทั้งหมดพวกท่านจะทำอย่างไรกันล่ะ อ๋อ เนื้อส่วนที่เหลืออย่างนั้นเหรอ ก็ให้หมามันกินนะสิ พวกเราทุกคนต้องกินดินกินหญ้า แต่หมาตัวนี้ได้กินเนื้อทุกวัน ชีวิตที่ผ่านมาของพวกเราสู้หมายังไม่ได้ด้วยซ้ำ ไอ้เจ้าพวกเดนนรก น้อย พวกมันไม่เคยนึกถึงความเป็นความตายของพวกเราเลย เจ้ายังมีอะไรที่จะโกหกต่ออีกหรือเปล่า กะข้า ข้า เออ ข้ามีเงิน แล้วมันทำไมกันล่ะ สกุลหยางของเราเป็นตระกูลสูงศักดิ์จะมีเงินไม่ได้หรือไง ครอบครัวของเราแต่ละคนล้วนเป็นผู้รากมากดี มีความรู้ มีจรรยามารยาท มีความใฝ่รู้ ส่วนพวกมันก็เป็นเพียงแค่รากหญ้า เป็นแค่ประชาชนตาดำๆที่โง่เง่า หวังจะให้ข้าใช้ชีวิตต้อยต่ำมือเปื้อนดินเปื้อนโคลนอย่างพวกมันหรือไงกัน ไอ้เย่หนิง อย่าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้านะ ต่อให้เจ้ากวาดล้างสกุลหยางของข้าแล้วมันยังไงต่อล่ะ สกุลหยางยังมีอีกเป็นร้อยเป็นพันตระกูล เจ้าจะตามกวาดล้างได้หมดอย่างนั้นเหรอ นี่ รู้ไหมข้ามาที่นี่ทำไม ฮะ จะทำไมได้อีกล่ะ ก็มาเพื่อแย่งชิงเสบียงจากพวกเราไปให้ไอ้พวกยาจกไร้ปัญญาพวกนั้นไง เพื่อคนต่ำต้อยเหล่านั้น เจ้าเลือกที่จะสร้างความขุ่นเคืองต่อชนชั้นสูง ไม่เห็นว่าเจ้าจะฉลาดอย่างที่เขาว่ากันเลยนี่ เจ้าคิดว่าตัวเองสูงส่งอยู่เหนือคนอื่น ก็เลยดูถูกชีวิตของคนที่เป็นฟันเฟืองอยู่เบื้องล่างได้อย่างนั้นสินะ ในตอนที่เจ้าคิดว่า นี่เป็นสิ่งที่สมควรแล้ว ในใจของเจ้าคงจะลืมเลือนความยุติธรรมและความคุณธรรมต่างๆไปจนหมด ถ้าข้าไม่มา ตระกูลร่ำรวยอย่างสกุลหยางย่อมได้มีชีวิตที่ผาสุกต่อไป ถ้าข้าไม่มา ความยุติธรรมจะไม่มีความหมาย บรรดาคนที่ถูกกดขี่จะรู้สึกว่า การถูกกดขี่เป็นเรื่องธรรมดาต่อไป ชนชั้นสูงเกลียดข้าเข้ากระดูกแล้วยังไงกันล่ะ หากไม่ดึงเข็มพิษออก แผ่นดินนี้ก็จะไม่มีทางดีขึ้นได้ จิตใจและการกระทำของข้าสะท้อนกันเหมือนกระจกใส ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปโดยชอบธรรม ด้านหน้าคฤหาสน์ตระกูลหยาง เฮ้เฮ้ดูนั่นสิ เจ้าหน้าที่เย่เขามาจับตัวหน้าตระกูลหยางด้วยล่ะ จริงด้วยเหรอ โอ้โหเขาช่างกล้าหาญจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้านั้นจะเป็นนักโทษ แต่เจ้าอย่าคิดว่าเรื่องมันจะจบ เจ้าทำให้ชนชั้นสูงทั่วล่าขุ่นเคือง อย่าได้หวังว่าเจ้าจะรอดไปง่ายๆ <laughs> ก็ดีนะสิ ข้าจะตั้งหน้าตั้งตารอพวกนั้นนะ พวกเจ้าก็ล้างตาดูให้ดีเลย ดูให้ดีแล้วกันว่าข้าจะตายยังไง <laughs> อะไอ้เจ้านี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ภายในคุก ไป เข้าไปเลยไป ท่านหยาง ทำไม ทำไมกัน ไม่รู้จริงๆว่าไอ้คนแซ่เย่นั่นมันคิดอะไรอยู่ แต่เท่าที่ฟังจากคำพูดของมัน เหมือนว่ามันจะไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าพวกเรา ข้ารู้มานานแล้วว่าไอ้คนแซ่เย่นั้นมันจิตใจโหดเหี้ยม แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไว้ชีวิตของพวกเราได้ คงไม่คิดว่าจะจงใจปล่อยพวกเราแน่ๆ มันคงไม่อยากให้พวกเรามีชีวิตต่อไปเพื่อแบกรับความอับอายใช่ไหม ไปปลดโซ่ตรวนเดี๋ยวนี้ ตดไตแต่แต่แต่ตาเย่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน ไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอก ข้าก็แค่มาปล่อยพวกเจ้าออกไปเท่านั้น อ๋าปลปล่อยพวกเรา เพราะอะไรกันล่ะ จะถามทำไมเยอะแยะ ข้าอารมณ์ดีไงล่ะ อยากจะปล่อยข้าก็ปล่อย แต่ถ้าใครไม่อยากออกไปจากที่นี่ จะอยู่ต่อไปก็ได้นะ ข้าไม่ว่าอะไรหรอก ออกออกไปสิ ออกออกไป พวกพวกเราจะไปเดี๋ยวนี้ นายท่าน นายท่าน นายท่านปลอดภัยดีนะ ต่อยเท้าเย่ เขาบอกว่าจะปล่อยพวกเราออกจากเมืองด้วยขอรับ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน จู่ๆมันนึกใจดีขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ แม้แต่คนในครอบครัวก็ให้กลับมาหากันพร้อมหน้าแบบนี้ ทุกคนอย่ามาเสียเวลาพูดมากกันอีกเลย รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ไอ้เย่หนิง อย่าคิดว่าเจ้าปล่อยข้าแล้วข้าจะสำนึกในบุญคุณของเจ้า ขอแค่เพียงข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าจะตามจองล้างจองผลาญเจ้าไปจนตาย ทุกคน วันนี้ข้ามีสามเรื่องที่อยากจะทำ อย่างแรก คือการบรรเทาทุกข์ราษฎร บ้านใดอาหารเสบียงไม่เพียงพอ สามารถมารับข้าวที่แจกได้ทุกวัน จนกว่าภัยพิบัติจะผ่านพ้นไป โอ้โห ฟ้ามาโปรดโดยแท้ อย่างที่สอง ทรัพย์สิน ที่ดิน บุตรหลาน และสตรีที่ถูกตระกูลใหญ่ฉกชิงแย่งเอาไป ข้าจะนำพวกมันทั้งหมดมาคืนให้ โอ้โห พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เมตตาเราแล้ว อย่างที่สาม ที่ดินที่ถูกครอบครองโดยตระกูลสูงศักดิ์ทั้งหมดจะถูกแบ่งใหม่ และมอบมันกลับคืนให้กับราษฎรทุกคน ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ นี่ นี่มันทำอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ ขอรับ พอทำสามเรื่องนี้เสร็จ เขาก็พาคนออกจากตำหนักไปสุยไปแล้วขอรับ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน แบ่งทรัพย์สมบัติเสร็จแล้วก็ไป ไม่ได้คิดเลยอย่างนั้นเหรอ ว่าไอ้พวกท้าเปื้อนคนเหล่านั้นจะรักษาทรัพย์สมบัติของตัวเองได้หรือเปล่า นี่ เจ้าแน่ใจอย่างนั้นเหรอ ว่ามันกับพวกได้ออกไปจากที่แห่งนี้แล้วจริงๆ แน่แน่ใจ แน่แน่ใจขอรับ <laughs> ทุกท่าน ตอนนี้มันไปแล้ว ได้เวลาที่พวกเราจะกลับบ้านกันสักที เร็วๆ พวกเรา รีบขนของออกไปเร็วเข้า อืมอืมเร็วเข้าเร็วเข้า น้อย พวกเจ้า ยังไม่รีบวางลงอีกอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกชั้นต่ำ เอ๋หยางหง นั่นเขากลับมาได้ยังไงกัน นี่แกยังนิ่งอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ถอดเสื้อผ้าที่สวมอยู่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย เอ๋ทำไมก็ต้องถอดด้วยล่ะ ชุดนี้แต่เท้าเย่เป็นคนมอบให้ข้าเองนะ ข้าไม่สนเว้ย ใครที่มันกล้าแตะต้องของของบ้านข้า วันนี้อย่าหวังเลยว่าจะรอดออกไปได้ พวกเจ้าจะต้องถูกโบยตีให้ตาย เอ้า นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะ เจ้าเองก็มีโทษติดตัว มีสิทธิ์อะไรถึงมาสั่งลงโทษพวกเรา ใช่ ทำไมพวกข้าจะต้องกลัวเจ้าด้วย ใช่แล้ว ตอนนี้มันต่างหากที่เป็นนักโทษ มันต่างหากที่สมควรจะอยู่ใต้ตีนของพวกเรา โอ้ยใครกันวะ ไอ้เจ้าคนชั่ว นี่พวกเจ้าจะมาแย่งของของพวกเราไปอีกแล้วเหรอ ทำไม มีอะไร แล้วพวกเจ้าทั้งหมดจะทำอะไรได้ น้อย ไอ้สารเลว ไอ้เดนมนุษย์ แก คิดว่ายังไงล่ะ อ่ะอ่านี่นี่พวกพวกพวกเจ้า พวกเราทุกคนไปจัดการมันเลย กระทืบมัน กระทืบมัน ว้า ไม่นะ อย่าเข้ามานะ ตำบลไปสุยณหอเฟิงหลิน พี่เย่ขอรับ นี่คือผลลัพธ์ที่ท่านต้องการเห็นอย่างนั้นหรือขอรับ ท่านทำแบบนี้เหมือนกับว่ากระตุ้นให้พวกราษฎรพวกนี้เลือดร้อนเลยนะขอรับ ข้าต้องการให้พวกเขารู้ว่า สุดท้ายแล้วก็คนเหมือนกัน พวกเขาไม่ได้มีอะไรด้อยไปกว่าคนตระกูลใหญ่ทั้งสิ้น ในโลกที่แสนวิปริตแบบนี้ ผู้คนแบ่งออกเป็นหลากหลายชนชั้น ประชาชนที่ต่ำต้อยดุจฝุ่นก็ไร้ค่า ไม่มีวันจะได้เป็นเสียงของตัวเอง ไม่มีวันเห็นคุณค่าของศักดิ์ศรีในการได้เกิดมาเป็นคน ข้าเข้าใจ ในโลกนี้ไม่ได้มีความยุติธรรมอันเป็นเด็ดขาด แต่อย่างน้อย ข้าก็อยากทำให้โลกนี้ได้เห็นว่า ความหวังบนโลกใบนี้ยังคงมีอยู่เสมอ พวกเรามาแล้วขอรับหน่อยท่าน เออ มาก็ดีแล้ว ฆ่าพวกมันซะ ฆ่าพวกมัน เร็วเข้า เห็นศักดิ์ศรีของตัวเองสำคัญกว่าชีวิตพวกนี้แหละ มันง่ายที่สุดแล้ว <laughs> เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่มีชีวิตใด สมควรถูกเหยียดหยาม และถูกมองว่าต้อยต่ำกว่าใคร ทุกคนเกลียดข้า เคืองข้า มีเพียงท่านที่เห็นข้าเป็นคนเท่ากัน และท่านก็ไม่เคยเหยียดหยามข้า ข้าขอสาบาน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะขอใช้ชีวิตของตัวเองปกป้องท่าน จนกว่าจะถึงวันที่แผ่นดินแปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ทำไมข้าถึงรู้สึกวิววิวแปลกๆ ฝนจะตกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย จู่ๆก็รู้สึกหนาวเหมือนจะเป็นหวัด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตำบลไปซุยแห่งนี้จะเป็นของประชาชนทุกคน บัดนี้ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทางการยังว่างอยู่มาก ขอเพียงเป็นคนมีความสามารถ ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงหรือไม่ ก็สามารถเสนอตัวออกมาได้เลย อีกประการหนึ่ง ผลลัพธ์แห่งชัยชนะนั้นยังเป็นต้องพึ่งพาพวกเราในการรักษา พี่เย่ ชาวบ้านดูเหมือนจะเชื่อมั่นในตัวพวกเราเป็นอย่างมาก ได้ยินว่ามีคนเข้าร่วมเกณฑ์ทหารอย่างกระตือรือร้นทีเดียว ตอนนี้มีมากกว่าสองแสนนายแล้วขอรับ ดีมาก ต่อไปก็ถึงตาของตระกูลใหญ่ตำบลอื่นๆ ที่พวกมันจะได้ลิ้มรสผลกรรมอันขมขื่นเช่นนี้บ้างแล้ว